ครับผมพิรวัตรชูศักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อลักกี้ครับ
ก็ชื่อยิมนะคะ พี่ชื่อยิมค่ะ จบ เศรษฐศาสตร์ปริญญาโทจากเคมบริดจ์ที่อังกฤษค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์โต้ง ค่ะ
พอมาเจอตัวจริงแล้วก็หนูรู้สึกชอบบรรยากาศในห้องสวดของอาจารย์โต้งมากเพราะว่าเหมือนเวลาทำเลขหนึ่งข้ออาจารย์โต้งจะแบบเปิดโอกาสให้เด็กคิดให้นั่งทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถึงแม้ว่าเราจะคิดออกหรือคิดไม่ออกหนูคิดว่าเราจะได้อะไรจากการคิดตรงนั้นหนูมองว่าคณิตศาสตร์สิ่งที่สำคัญมากกว่าคำตอบมันก็คือแบบกระบวนการที่เราได้คิด หนูก็เลยแบบขอบคุณอาจารย์โต้งมากๆแล้วก็อาจารย์โต้งก็แบบยังคอยแนะนำมาถึงการสอบทุนอีก
ขอบคุณจารย์โต้งที่ทำให้ทำแบบทำเลขได้แล้วก็แบบสอนหลักการเพราะแบบหลักการที่จารย์โต้งสอนในห้องก็คือเอาไปใช้ทำโจทย์ได้แบบมันจะเร็วมากๆด้วยค่ะ
ให้ลูกของเราเป็นทั้งคนเก่งและดีเพื่อที่จะแบบเป็นทรัพยากรมนุษย์เป็นบุคคลที่ดีเพื่อที่แบบไปแบบอย่างน้อยก็เป็นฟันเฟืองที่แบบจะเปลี่ยนอะไรให้ของประเทศไทยให้มันแบบดีขึ้นได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อย่าบอกอาจารย์ว่าพูดไม่เก่งไง
เจอครูโต้งครั้งแรกตอนม.2 ครับ ก็ลงมาลงเรียนคอร์สแรกก็พยายามฝึกทำโจทย์ของเขาก็รู้สึกว่าโจทย์ของเขาเนี่ยยากแล้วก็เยอะดีครับ โจทย์ครูโต้งก็มีส่วนช่วยให้ผมเตรียมได้ที่หนึ่งในวันนี้ได้ครับต้องขอขอบคุณครูโต้งมากๆนะครับ
เริ่มเรียนคอร์สพวกเข้าเตรียมอะครับตั้งแต่ม.2 เทอม1ครับจริงๆผมเริ่มเรียนกับจารย์โต้งมาเนี่ยครับตั้งนานแล้วครับก็เรียนมาเรื่อยๆครับเรียนเป็นเนื้อหาก่อนครับตอนแรกแล้วพอประมาณปีครึ่งปีหลังครับผมเริ่มมาจับเวลาทำโจทย์ก็วิชาเลขครับส่วนใหญ่เป็นโจทย์จากจารย์โต้งเนี่ยครับจับเวลาไปเรื่อยๆครับมันทำให้เราทำเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ตื่นสนามนะครับ